เจริญพรญาติโยมขณะนี้เราก็ได้เดินมาถึงที่พักแล้วนะวันนี้ หลังจาก ไปสักการะไหว้ วัดพระธาตุจอมแจ้งมา วัดจอมแจ้งมานะฮะ เราก็ได้ออกเดินทางต่อตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ ก็ได้เดินมาถึง ที่พัก เป็นที่เรียบร้อย วันนี้เราจะพักที่บ้าน ผา ผ่า จุดชมวิว บ้านผาผ่า พอดีเลยมาถึงเลยนะฮะ พระอาทิตย์กำลังจะตก จะลับฟ้า วิวสวยฮะแต่กล้องไม่สวย เครื่อง3เครื่องร้อยนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้ ก็ขออภัยไว้ด้วยที่ไม่ ภาพไม่คมชัดทักเท่าใด บรรยากาศดีฮะลมแรง ชมวิวเขา แต่เสียอย่างเดียวฮะที่นี่ควันเยอะ หายใจไม่ค่อยออกเพราะว่าภูเขามีแต่ไฟฮะ ที่เห็นควันเหมือนหมอกนะเห็นเหมือนหมอกนะไม่ใช่อะไรนะฮะควันไฟฮะ ไฟไหม้เป็นเขาเป็นลูกๆเลย พวก คนดอยเขาเผาทำ ปลูกข้าวโพดปลูก ทำมาหากินนะฮะว่ากันไม่ได้ เป็นอาชีพใครอาชีพมันห้ามก็คงจะได้แค่ห้ามนะฮะ อันนี้ไม่ว่ากัน ตามวงจรวัฏจักรของชีวิตนะฮะ วิวทิวทัศน์สวยฮะสวยตอนเย็น ติดแม่น้ำฮะ แม่น้ำอะไรยังไม่รู้เลยเรายังไม่ได้ดู GPS ดูแต่จุดพัก ว่าจะมาพักที่นี่วันนี้ เดินจ้ำเอาอย่างเดียวเลย แดดร้อนฮะลงมา ที่ จะไป สบเมยนะฮะสบเมยแล้วก็ลงตากฮะ เดินไปสบเมยแล้วก็ลงตาก ข้างล่างเป็นวัดนะฮะวัดบ้านนี้แหละ บ้านผา ผ่านนี่แหละบ้านอะไรเนี่ย ผมก็อ่านหนังสือไม่ค่อยเก่งขอโทษขออภัยไว้ด้วย เรียนจบมาน้อยฮะไก่แรกออก พอมาอ่านได้งูปลาก็มาบวชมาศึกษาเล่าเรียนนี่แหละฮะ อันนี้จะเป็นพระธาตุ ครูบา ตามชื่อนั่นนะฮะ ท่านเป็นคน ริเริ่มและก็เป็นคน เป็นพระรูปแรกที่มาก็ มาตั้งวัด ตั้งฐาน ตั้งวัดตั้งฐานตั้ง ถือว่าเป็น เจดีย์ของท่าน ผมก็จะไม่รู้จะพูดอธิบายยังไง เป็นคนริเริ่ม ข้างบนก็มี กุฏิมีศาลา เหมือนวัดป่าอะไรประมาณนี้นะฮะและมีสองวัดวัดบ้านอยู่ข้าง ล่างในหมู่บ้านที่เรามองเห็นนะฮะ อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆจุดท่องเที่ยว ด้วย จุดให้ผู้คนมากราบลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้แล้วก็ดู วิวชมวิวไปด้วยนะฮะ หมู่บ้านก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ อยู่กลาง เขารอบนะเขารอบหมู่บ้าน แต่เขาพูดภาษาอะไรกันเราไม่ค่อยรู้ มันจะเป็น คล้ายๆแบบว่าเป็นหมู่ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็น หย่อมเป็นหย่อมอะไรประมาณเนี้ยอยู่กันเป็น เขาก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องแหละ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะฮะ กำลังจะลงถึงยอดเขา เราลองตะแคงดูนะฮะ มันจะสวยไหมภาพ เราก็ไม่ใช่มืออาชีพด้วยนะฮะ แต่ก่อนมีพระอาจารย์อริเดก ท่านมาร่วมเดินด้วยนะฮะ ท่านมีช่องธุตังคะของท่านอยู่ ท่านเป็นคนทำ เป็นคน ปักหมุด เป็นคนถ่ายทอดว่า อยู่ไหนอยู่ไหน เดินถึงไหนอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้ท่านมีธุระนะฮะ ท่านก็ได้ขอตัว กลับวัดก่อน ตั้งแต่ไปกับ พระอาจารย์วอ เม พระอาจารย์วอที่ เชียงราย ที่ ไร่เชิงตะวัน เป็นไร่เชิงตะวันนะ ไปกราบพระอาจารย์วอเสร็จท่านก็ขอตัวกลับวัด แล้วทีนี้ ก็ กลัวผู้ที่ติดตามท่านอยู่ หรือผู้ที่ คอยติดตามดูอยู่ ว่าเราเดินจบกันจะเดินจบกันหรือไม่ เดินถึงไหนแล้ว จะได้รู้หรือว่าเลิกโครงการแล้ว เพราะไม่มีท่านถ่าย ไม่มีใครทำ กับผมก็เลย ต้องไปทำด้วย ความจำเป็นนะฮะ โดยมาทำโดยฝึกหัดฝึกใหม่ฮะ ฝึกทำ ฝึกอัด ยังไม่ใช่มืออาชีพ ภาพจะสวยบ้างสั่นบ้างอะไรประมาณนี้ พูดจารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ลงตำแหน่งผิดจุดผิดบ้าง ก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย กำลังพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะฮะ ถ้ามียอดคนดูถึง 1,000 ช่องเขาจะให้ไลฟ์สดได้นะฮะ ตอนนี้แล้วก็อัดคลิปวิดีโอไปก่อน เพราะว่ายอดติดตามของเรายังไม่ถึงนะฮะ ถ้าโทรศัพท์ดีกล้องสวยนะ โอ้โห บรรยากาศได้ฟีลเลยอะฮะ ภาพก็เริ่มเบลอไปแล้ว ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ